สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวดอนลูกอิสานครับ มื้อนี้ บ่าวดอนก็ได้มาวัดเขาช่องลม เป็นครั้งที่ 3 นะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 22 เมษายน 2566 ครับ บรรยากาศช่วง 9 โมงนะครับ ผู้คนกำลังเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อมาขอพร ขอโชคขอลาภนะครับ มื้อนี้บ่าวดอนก็สิมา ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้ว บ่าวดอนก็ ขอ กดไลค์กดแชร์หรือว่าเม้นมาใต้คลิปให้ด้วยนะครับว่าบ่าวดอน ต้องเฮ็ดคลิปแบบใดนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็น ที่จอดรถ ฝั่งทางนี้จะเป็นร้านค้าเนาะครับ ผมว่าส่วนมากแล้วที่ผู้คนมานี่ก็คือมา ขอโชคขอลาภแล้วก็มาแก้บนนะครับ เพราะว่าวัดนี้เคยมีคนถูกรางวัลที่ 1มาแล้วหลายคนนะครับ ขายลอตเตอรี่
ทำบุญไปที่สุขา ใจว่าขอให้ข้าพเจ้านั้นจงเป็นผู้ลงไปด้วยโภคทรัพย์นะครับ มีทรัพย์สินไม่มีทางใช้จ่ายน้ำพึงบ่อทราย และเราได้เป็นเจ้าภาพร่วมสร้างห้องน้ำห้องสุขาในครั้งนี้ ขอให้เราปราศจาก ซึ่งความทุกข์ ขอให้เรามีแต่ความสุขจ้า เรียนเก่งๆ ลูก หมั่นทำบุญเอาไว้ บุญและกุศลนี่แหละจะนำพาเราไปสู่ ภพภูมิที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่า ทานนั้น การบริจาคทานนั้นถือว่ามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับ ท่านผู้เจริญที่ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่บริเวณลานบุญลานธรรมแห่งนี้นะครับ มีเนื้อนาบุญรอฉลองศรัทธาแก่ท่านผู้เจริญที่จะเดินทางมาถึงนะครับ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำห้องสุขา
บรรยากาศโดยรวมครับ
เพราะว่าบริเวณวัดนั้น
คนบ่ กำลังหลายนะครับ
เป็นที่พักใจของเรานะครับ พักใจหายเหนื่อยครับ แต่ก็ยังเหนื่อยใจอยู่ เราก็มาพักใจของเราด้วยร่วมกองการกุศลนะครับ
สาธุ
เรามาที่
ขอให้ลูกหลาน
สถานที่นี้นะครับเป็นสาธารณะเรามาพักผ่อนหย่อนกายและหย่อนใจ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภเด้อสาธุ
อันว่าสถานที่คำว่าวัดนั้นนะครับ ก็เป็นน้ำนะครับ อุปมาเหมือนน้ำชำระล้างมลทินนะครับ ชำระที่ใจของ ให้เป็นบุญและเป็นกุศลนะครับ หลักของพระพุทธศาสนา
พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี พี่ๆ น้องๆ นะครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลดละเลิก
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
สอง กระทำความดีให้ถึงพร้อม สาม ทำจิตใจให้ผ่อง
มีเงินมีทองใช้นะครับผม
นี่แหละคือหลักของพระ
เดี๋ยวบ่าวดอนจะได้ไปทำบุญกับทางวัดนะครับ เดี๋ยวจะขอโชคขอลาภนะครับผม
สวรรค์นะครับ แต่ว่าศาสนาพุทธของเราไปถึงนิพพานนะครับ
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ขัดต่อกฎ